ค่ะกับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งบ้านทุกท่านค่ะ ค่ะกะ มาพบกับเจข้ามคือเก่าเนาะค่ะ เจข้ามสามตัวเต็งสิพาท่านผู้ชม ไปติดตามเรื่องราวความฝันกับน้องฟ้าต่องวดเนาะค่ะท่านผู้ชม ความฝันของน้องฟ้าต่องวดสิเป็นจังใดเป็นไปเป็นมาแนวใด เพิ่นสิให้แนวทางดีๆเด็ดๆแบบใดเนาะค่ะท่านผู้ชมเราก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของน้องฟ้าพร้อมๆกันเนาะค่ะไปค่ะ ค่ะกราบสวัสดีค่ะน้องฟ้าค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะน้องฟ้าค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องฟ้าค่ะ
ค่ะกะได้ยินว่าน้องฟ้าฝันเนาะค่ะ ฝันต่องวดค่ะกะทางทีมงานในลงมาติดตามเรื่องราวความฝันกับน้องฟ้าเนาะค่ะน้องฟ้านี่สิฝันจังใดเนาะค่ะ เป็นไปเป็นมาแนวใดกะให้น้องฟ้านี่เล่าความฝันให้ท่านผู้ชมทางบ้านรับฟังหน่อยค่ะ
ค่ะ มื้อคืนเนาะค่ะก็ได้ฝัน ฝันว่าอยู่เรือนเจ้าของนี่ล่ะค่ะ หมู่พวกนี่ก็มาหลายหลาย
ค่ะ
ว่าแม่นสิบคนพู้นล่ะค่ะ ก็ในความฝันนี่ ฝันว่ามีบุญบ้านนะค่ะ มีงาน
ค่ะ
มีงานประจำปี บัดนี้หมู่พวกเพิ่นก็มากินมาอยากนำอยู่เรือนนี่ล่ะจ้ะ
จ้ะ
ก็บัดนี้ในความฝันนั้นสักพักหนึ่งนะค่ะ ก็ได้มีคนไทบ้านนะค่ะ เพิ่นแล่นมาบอก แล่นมาบอกว่า อั่นฟ้าฟ้า อั่นมีคนตีกันว่าซั้น แม่นผู้ใดล่ะจ้าตีกันก็เลยถามเพิ่น
ค่ะ
อั่น อ่าวพูนกับพ่อมึงเพิ่นว่า เพิ่นตีกันบ่เซาเด้อว่าซั้น
อ๋อ
ตีกันยกใหญ่ตีจนเมื่อยจนเซาแล้วว่าซั้น
ค่ะ
จักไผสิเป็นจั่งใดเพิ่นว่า
ค่ะ
ค่ะ
ทางนี้ก็ตกใจเนาะว่าเพิ่นตีกันบัดตีไปตีมาบัดนี้
ค่ะ
พ่อโตนั้นถูกแทงตายเดะเพิ่นว่า
อ๋อ
เอ้า เป็นจั่งซั้นบ่จ้าเลยว่า โอ๊ย ก็ความฝันตกใจแรงเนาะค่ะก็ฟ้าวแล่นไปเบิ่งพ่อ
ค่ะ ค่ะ
พอแล่นไปฮอดนะจ้ะ เลาก็นอนแน่นิ่งแล้วล่ะ
อ๋อ
นอนจมกองเลือดอยู่
ตายบ่ค่ะ
ตายจ้ะ
อ๋อ
จักเพิ่นมีปัญหาหยังกันก็บ่รู้นะจ้ะ
ค่ะ
จนได้ตีกันได้แทงกันจนตายจ้ะ
อ๋อ
บัดนี้ก็ โอ๊ย เทิงตกใจเทิงเสียใจแหล้วเนาะว่าพ่อเจ้าของถูกแทงตาย
ค่ะ
ก็ อั่น ไทบ้านเพิ่นก็ได้นำศพมา มาไว้บ้านนะจ้ะ ว่าสิได้เฮ็ดพิธีหั้นล่ะ
ค่ะ
บัดนี้ในความฝันนั้นก็ชุลมุนนะจ้ะว่า โอ๊ย มี มีคนตายมีคนหยังเนาะ ว่าเป็นงานบุญ ก็น้องฟ้าก็สะดุ้งตื่นนะจ้ะ บ่ได้ฝันโดนปานใดจ้ะ
จ้ะ
ตกใจย้านแรงบ่คะตอนนั้น
แม่นค่ะ เทิงตกใจเทิงย้าน พอได้ยินข่าวว่าถูกแทงนี่ก็ตกใจแล้ว พอไปเห็นพ่อจมกองเลือดนี่แฮ่งตกใจนะจ้ะ
บัดนี้ในความฝันนี่น้องฟ้าได้ไห้บ่
อืม
ในความฝันนี่บ่ได้ไห้เลยจ้ะ แบบว่ามัน มันตกสะพรึงแรงนะ แบบว่ามันตกใจแรงแบบ มันอึ้งนั่นนะจ้ะ ว่ามันไห้บ่ออกเลยนะจ้ะ มัน
เฮ็ดหยังบ่ถูกจั่งซี้บ่
แม่นจ้ะ มันเฮ็ดหยังบ่ถูกจ้ะ
บ่คิดว่าพ่อสิมาตายแนวนี้เนาะ
แม่นจ้ะ บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิถูกแทงตายแบบนี้นะจ้ะ
ค่ะ
เขาเว้าให้ฟังนั่นเชื่อบ่เขาว่าอันพ่อถูกแทงตายนี่
ก็เชื่ออยู่จ้ะ ก็ได้แล่นไปเบิ่งหั้นนะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นน้องฟ้าก็คล้ายคล้ายว่าอยู่ใกล้ใกล้เพิ่นนั่นล่ะ คือจั่งเพิ่นทะเลาะกันนั่นนะ แต่ว่าบ่ทันได้ตีกัน พอน้องฟ้ากลับมาบ้านก็ได้ยินข่าวก็เลยได้รีบไปนะจ้ะ
ค่ะ
อืม
บัดนี้ มาเข้าเรื่องตัวเลขเนาะค่ะน้องฟ้า
ค่ะ
น้องฟ้านี่ พ่อของน้องฟ้าที่เสียชีวิตในความฝันนั่นอายุเพิ่นจักปี
ก็ห้าสิบหกปีจ้ะ
ห้าสิบหกปีเนาะ บัดนี้ พ.ศ. เกิดเพิ่นเด้ค่ะ
สองห้าหนึ่งศูนย์จ้ะ
สองห้าหนึ่งศูนย์เนาะ
จ้ะ
แล้วบ้านเลขที่ที่นำศพมาทำพิธีนี่บ้านเลขที่เท่าใด
ห้าสองจ้ะ
อ๋อ
ห้าสิบสองเนาะ
ค่ะ
บ้านนี้เลขของน้องฟ้ามักนี่สิเป็นตัวใดล่ะ
ก็มักตัวเดียวล่ะจ้ะ อั่น สามตัวหั้นนะ ขุมเดียว
คุ้มเดียว
แม่นจ้ะ อั่น ก็ตีง่ายง่ายเลยจ้ะ เอาอายุพ่อเนาะ
ค่ะ
ตายก็ศูนย์ ก็ห้าหกศูนย์ล่ะจ้ะ
ห้าหกศูนย์เนาะค่ะ
ค่ะ
เอาศูนย์เข้า
แม่นค่ะ เอาศูนย์เข้า
ค่ะ
เป็นวัยรุ่นบ่ค่ะที่แทงพ่อตายน่ะ
อั่น อายุไล่เลี่ยกันค่ะ แต่ว่าเป็นรุ่นน้องเลานะจ้ะ
อ๋อ เป็นรุ่นน้อง
ค่ะ เป็นญาติห่างห่างค่ะ
แต่ว่าเป็นงานบุญประจำปีเนาะ
ค่ะ
อืม
บัดนี้คนที่แทงในความฝันเพิ่นยังมีชีวิตอยู่อยู่บ่คะ
มีชีวิตอยู่ค่ะ
มีชีวิตอยู่เนาะ คนบ้านใกล้เรือนเคียงนี่ไหมคะ
ค่ะ แม่นค่ะ บ้านใกล้เรือนเคียงกันนี่ล่ะค่ะ
อ๋อ ค่ะ
เพิ่นนั่นก็บ่เก็บไสบ่ผู้เพิ่นแทงน่ะ
ก็บ่เจ็บจ้ะ แบบว่าก็ถูกแบบซอย รอย รอย รอยชกรอยหยังซื่อซื่อนะจ้ะ
ค่ะ แต่ว่าเพิ่นแทงแล้วเพิ่นก็แล่นหนีเบิดทุกคนเลยบ่คะ
ก็บ่แล่นหนีจ้ะ ผู้แทงแล้วก็ยืนอยู่นั่นล่ะจ้ะ
ยืนเบิ่งอยู่
ยืนเบิ่งอยู่ก็แบบว่าเมื่อยหั้นนะ ตีกันโดนแรงหั้นนะ ตีจน
อ๋อ
จนเมื่อยจนเซาว่าซั้นซะ
อืม เพิ่นเพิ่นก็บ่ได้แล่นหนีเพิ่นก็ยืนเบิ่งที่อ่าผู้ตายอยู่เนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
ผู้แทงก็บ่หนี
เพิ่นก็ยืน ยืนท่าอยู่นั่นล่ะค่ะ
อืม อืม
แต่ว่าคนหลายบ่มุ่งหลายบ่
ในความฝันนั้นมีแค่ผู้ที่เพิ่นตีกันสองคน แล้วก็ที่หนูแล่นไปเบิ่ง หลังจากนั้นมาฮอดเรือนนี่จั่งคนหลายจ้ะ
คนนำนำมามาเฮือน
แม่นค่ะ
มาเบิ่งศพเพิ่นเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ที่ไปเห็นนั่นก็บ่บ่มีมีสามคนกับน้องฟ้าแม่นบ่
แม่นค่ะ
ว่าพอสีแทงบ้านนี้เอามาเฮือนคนจึงนำมา
ค่ะ ค่ะ
เต็มเฮือนบ่น้องฟ้า
แม่นค่ะ ก่อนหน้านั้นก็มีหลายอยู่แล้ว พอว่ามีข่าวว่ารู้ว่ามีคนตายก็แฮ่งหลายนะจ๊ะ
คนก็แฮ่งหลายกว่าเก่า
อืม
จ้า
ในความฝันก็เสียใจบักคักเลยแหล้วเนาะค่ะน้องฟ้า
แม่นค่ะเสียใจแรงค่ะ เฮ็ดหยังบ่ถูกเลยค่ะ
ค่ะ บัดนี้ความฝันของน้องฟ้านี่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่มีล่ะจ้า
มีเท่านี้เนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณน้องฟ้าหลายๆเด้อค่ะ ที่มาให้แนวทางความฝัน มาให้แนวทางตัวเลขกับท่านผู้ชมของเรา สุดท้ายนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมนี่โชคโชคหมานหมานร่ำร่ำรวยรวยกับความฝันของน้องฟ้ากันทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับคลิปนี้เราก็มาเบิ่งตัวเลขของน้องฟ้าเนาะค่ะ ตัวเลขของน้องฟ้านี่เพิ่นฝันเนาะค่ะ เพิ่นฝันต่องวดค่ะ เพิ่นฝันว่าบ้านเพิ่นมีงานเนาะค่ะ งานประจำปีอยู่วัดเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นมีงานประจำปีค่ะ คุณพ่อของน้องฟ้านี่ก็ไปเที่ยวงานเนาะค่ะ กะถือเขาแท่งตายเนาะค่ะท่านผู้ชม กะเกิดว่าทะเลาะเวาะแวงกันเนาะค่ะ กะเขาแท่งตายเนาะค่ะ กะแท่งแล้วพ่อน้องฟ้านี่ก็ตายนอนแน่นิ่งเนาะค่ะ เขาก็อาศพมาบ้านเนาะค่ะท่านผู้ชม คนกะหลายค่ะ คนกะตามมาเนาะค่ะ ตามมาบ้านของน้องฟ้าเนาะค่ะ ตัวเลขของเพิ่นกะบ้านเลขที่เพิ่นกะห้าสองเนาะค่ะ ห้าสองกะพศเกิดของคุณพ่อเพิ่นกะสองห้าหนึ่งศูนย์เนาะค่ะ อายุของคุณพ่อเพิ่นกะห้าสิบหกปีเนาะค่ะ ห้าสิบหกปีค่ะ กะคนตายกะเพิ่นกะเอาห้าหกศูนย์เนาะค่ะห้าหกศูนย์ สิบหกตุลาสองห้าหกหกค่ะ กะให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวย ให้เฮ่ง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 เด้อค่ะ กะสำหรับคลิปนี้กะขอฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เจคำสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีค่ะ